ทางนั้น ฝากท่วมน้ำท่วมเบิด เรือมีแต่ไข่หอย บรรยากาศนะครับบ้าน โกวา ออกไปทางนี้เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำท่วมท่วมฮอดไสนะครับทางบ้านด้าง บ้านด้างคือ บ้านที่วิวสวยมากนะครับที่เป็นหมู่บ้านที่ล้อมรอบด้วยภูเขาแล้วเขาเจ้าเฮ็ดนาได้แต่นาปังนาแซงแต่นาปีเฮ็ดบ่ได้เพราะว่าน้ำท่วมนะครับ เดี๋ยวจะไปแบบว่า ปีนี้น้ำท่วมมาใส่เพราะว่าปีหน้าเอ้ยปีที่แล้วนะน้ำมันท่วมวัดเรือนหลังแรก หลังแรกที่ มาที่เจอ แต่ว่าปีนี้บ่รู้ว่าน้ำมันท่วมมาใส่ แต่ว่าน้ำท่วมยังบ่แห้งซ้ำปีก่อนที่เอามานะ จากการที่เบิ่ง น้ำในข้างทางแล้ว แต่ก่อนท่วมข้างทางเขาเจ้าตึกกระดุงเต็มเลย แต่เดี๋ยวนี้น่าจะบ่ท่วมแห้งปานนั้น เบิ่งไรเซบังไฟ อันนี้คือเซบังไฟนะครับ ทางไปบ้านด้าง ปากทาง หาไปเรื่อยๆนะยังไม่เจอ ปากหลุมเลิกกันนะทุกคน น้ำยังบ่ท่วมฮอดนี้ เพราะว่ามันต่ำกว่าเนาะ ถ้ารอบนั้นค่ะคือมันดันขึ้นมาสูง เป็นแล้วนะ
เออ
แล้ว โอ้แต่ก่อนน้ำยังบ่ท่วมเพราะรอบนะครับ น้ำมันท่วมวันนี้ ปีนี้น่าจะยังบ่ทันได้ท่วมเนาะ เพราะเบิ่งจากคลองน้ำข้างๆมันยังบ่มี แต่ว่า ฝั่งนี้ท่วมแล้ว <laughs> ฝั่งนี้ยังบ่ท่วมเพราะว่า น้ำมัน อันนั้นยังบ่ยุนะครับ นี่ จะพาทุกคนมาเบิ่งประมาณนี้ก่อนนะครับ เพราะว่า เราสิบ่ได้เข้าไปเพราะมันสิท่วมทาง ว่าทางบ้านด้างอ่ะท่วมแล้วบ่ อ๋อ เจ้าอยู่บ้านไดสะ อ๋อเพื่อสิไปหากิน อ๋อสิไปนาแหละ พายเฮือน้ำทางนี้นะมันท่วมเลยเพราะปีก่อนเฮามามันท่วมฮอดพุ่นเลยนะ เฮือหลังแรก แต่ว่าบ้านด้างมันบอกว่าเข้าบ่ได้แล้วทุกคน เพราะเป็นบ้านที่มันต่ำ นะครับ นี่แหละ ก็เลย พามาเบิ่งนี่ แค่นี้แหละเฮาก็ไปบ่ได้เนาะถ้าเข้าไปก็คือ ไปบ่ได้แล้วเพราะมันท่วม มันสิไปนามันสิไปสวน เบิ่งเงินสองหลังนี่เป็นหลัง อันนั้น หลังทำอิฐหลังแรกนะครับ ว่าเฮามา เท่ากับเจอแต่หลังนี้แหละที่น้ำท่วมปีก่อน แต่ปีนั้นท่วมไปเลยนี่เขาเจ้ายังมาใส่มองเนี่ยน้ำฮอดพี่ อันนี้เฮือนหลังนี้เขาเจ้าม้างเรียบร้อยนะครับ เพราะปีนั้นเรามาเห็นเฮือนหลังนี้เนาะแม่อุ้ยอยู่กับ ลูกกับหลานนะครับอันนี้ประเทศเฮือนใหม่หลังนี้ แอมอันนั้นแอมมัน ฝากระแตบนะครับ นี่แหละทุกคน พามาเบิ่งเส้นทางไปบ้านด้างนะวิวงามแฮงแต่ต้องมาหน้าแล้งกับหน้าที่เขาเจ้าเห็นนาปังนะครับ หน้าแล้งหน้าหนาวนะครับ บรรยากาศสิ่งดีเลยแล้วค่ะไอเขียวชะอุ่มนะครับแล้วก็ มีข้าวเต็มทุ่งนานะบ่แห้งแล้งนะแล้วก็มีอันนั้น แล้วก็วิวภูเขางามเนี่ยต้องมาหน้านั้น แต่ว่า ถ้ามาหน้าฝนเข้าไปบ่ได้นะครับเป็นบ้านที่ เฮ็ด นาปีบ่ได้เพราะว่ามันน้ำท่วมทุกปีได้แต่นาปังครับ นี่แหละพาทุกคน มาเบิ่งประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้เราทั้งสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไปแล้วสวัสดีครับ